สวัสดีค่ะ อะไรดีเมย์ก็ว่าดีวันนี้นะคะ ลูกค้าเคยไหมคะ เคยไหมที่เวลาไปห้างหรือไปไหนอะค่ะ จอดรถใกล้ๆกับรถคันอื่นแบบเนี้ย แล้วเปิดประตูไม่ได้เคยไหมต้องเคยอยู่แล้วค่ะ วันนี้อะไรดีที่เมย์ว่าดีนะคะรถ Sienta ค่ะ ถ้าคุณมากับรถ Sienta นะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่าคุณจะจอดต้องจอดให้ไกลรถคันอื่นนะคะ เพราะว่าประตูรถคันนี้ค่ะ เป็นแบบสไลด์ค่ะ ลูกค้าดูเสานะคะ ถ้าเป็นรถยนต์ปกติคนหลังลงได้ไหมลงไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าจะต้องติดเสานะคะ แต่ถ้ามากับ Sienta ค่ะ เปิดแบบนี้ค่ะประตู ต้องปลดล็อกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรากดเปิดประตูค่ะ เราเข้ามาในรถยนต์แล้วนะคะ สามารถปิดประตูไฟฟ้าได้จากปุ่มนี้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็เวลาที่ไปจอดในห้างหรือไปจอดที่ไหนนะคะ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปค่ะ ไม่ต้องจอดที่กว้างค่ะ เพราะว่า Toyota Sienta เป็นประตูระบบประตูสไลด์นะคะ ออโต้ด้วยค่ะ